โดยจากการลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการโคกหนองนาโมเดลในช่วงน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดสุโขทัยที่ไม่ถูกน้ำท่วมพบว่าโครงการโคกหนองนาโมเดลสามารถลดผลกระทบจากน้ำท่วมได้จริง นอกจากนี้คอลัมน์หมายเลข 7ยังได้พบว่าในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ผ่านมาเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลยังได้รับผลดีอีกประการของสถานการณ์การแพร่ระบาดที่เกิดขึ้น
ข้อดีคือหนึ่งเรามีอาหารนะไว้ทานเวลาที่ช่วงโควิด ที่รอบแรกมานะคะเราเห็นแล้วเขาปิด จังหวัดใช่ไหมคะปิดประเทศเนี่ยเราไม่มีทางที่ไป ตลาดไปจับซื้อ อาหารมาไว้ตุนที่บ้านได้นะคะก็อย่างน้อยเราก็จะมีอาหารที่เราปลูกเนี่ยค่ะไว้กินเหลือกินเราก็ไปแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้าน
ในช่วงของโควิดนะครับผู้คนจะจับจ่ายใช้สอยหรือว่าจะไปซื้อผักหรือว่า พืชผักที่อื่นก็ไม่กล้าซื้อเพราะว่ากลัวติดโควิดนะครับ ที่นี่เรามีผักปลูกผักไว้เองอยู่แล้วมันก็รองรับในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายได้นะครับเราก็ปลูกทานเองด้วยแบ่งปันด้วยนะครับส่วนที่เหลือก็จำหน่ายนะครับ
และจากผลที่ได้ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ยังส่งผลทำให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีความเชื่อมั่นและทำให้โครงการคืบหน้าเร็วขึ้นด้วย
เนื่องจากสถานการณ์โควิดด้วยนะคะก็เลยทำให้เจ้าของแปลงเนี่ยน่าจะ มีความในเรื่องของการที่จะลงแปลงได้เร็วขึ้นนะคะผลความคืบหน้าจะได้เร็วขึ้นเพราะว่าในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะในเรื่องของการกินอยู่ใช้จ่ายนะคะซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้องประหยัดนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าการแพร่ระบาดเนี่ยเราไม่สามารถที่จะออกจากหมู่บ้านตำบลได้นะคะก็มัน ก็จะเป็นแหล่งอาหารนะคะของคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ค่ะ
โดยปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าโครงการโคกหนองนาโมเดลได้แสดงให้เห็นว่าเป็นโครงการที่ดีและกระทรวงมหาดไทยจะดำเนินการสนับสนุนอย่างเต็มที่
อยากเห็นการขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับขยายวงกว้างให้ครอบคลุมจนสามารถแก้ไขปัญหาอุทกภัยแล้วก็ภัยแล้งของทุกจังหวัดได้ ควบคู่กับการ พัฒนาฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมนะให้ดีขึ้นแล้วก็ ทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเนี่ย มีความมั่นคงอย่างยั่งยืนอย่างแท้จริงซึ่งขอกราบเรียนยืนยันนะว่า งานที่รัฐบาลมอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยดำเนินการ ผ่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยขณะนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพึงพอใจแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายสามารถดำเนินการได้หมด
ซึ่งอดีตผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินแสดงความเห็นว่าจากสถานการณ์น้ำท่วมและสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ผ่านมา ทำให้เห็นข้อดีของโครงการเป็นอย่างดี
โคกหนองนาโมเดล ในภาวะเศรษฐกิจโควิดและในสภาวะน้ำท่วม ในปัจจุบัน ทำให้เราได้เห็นรูปธรรมอย่างเด่นชัดขึ้นถึงคุณประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของเศรษฐกิจพอเพียง และในแง่ของความอยู่รอดในสภาวะน้ำท่วม ประโยชน์ก็คือเรามีความเป็นอยู่ สามารถจะอยู่รอดได้สามารถจะรอดพ้นจากภาวะน้ำท่วมได้อย่างที่เห็น แล้วยังสามารถจะเก็บ น้ำไว้ใช้ในยามหน้าแล้งได้โดยอาศัยจังหวะนี้
แม้โครงการโคกหนองนาโมเดลจะแสดงให้เห็นถึงข้อดีหลายประการแต่ยังต้องรอดูอีกว่าในช่วงฤดูแล้งที่จะมาถึงน้ำที่เก็บกักไว้จะเพียงพอและแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำได้จริงหรือไม่ ซึ่งจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยอีก1 ปีในการพิสูจน์และหลังจากนี้หากโครงการมีความคืบหน้าอย่างไรคอลัมน์หมายเลข7จะติดตามนำมาเสนอต่อไปแสนฤทธิ์ชุนกตัญญูถ่ายภาพ คอลัมน์หมายเลข7สวัสดีครับ